ณสาธุพลวา พาโลยูทัสสะปริหารโกแปลว่า คนโง่จะทำงานอะไรก็ได้ บริหารงานใหญ่โตขนาดไหนก็ได้ แต่ไม่สำเร็จสักอย่าง อันคนพาลบริหารคณะหมู่ นำไปสู่เลวทรามความฉิบหาย พลังพาลชั่วยากถึงมากมาย นำไปตายมากกว่าพาให้เป็น เพราะคนพาลนั้นหนอบริหาร บริวารพลอยทุกข์เกิดขุกเข็น หมู่คณะละธรรมจึงลำเข็น วิบัติเป็นเพราะพาลบันดาลพา พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูล อดีตเจ้าวาดวัดชากมะกรูดและกวีจังหวัดระยองประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังช่วงนี้อากาศก็วิปริต ประเดี๋ยวก็ร้อนจัดประเดี๋ยวก็หนาวหนาว เดี๋ยวก็ภัยแล้งแห้งแล้ง ดินฟ้าอากาศนี่มีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่ของคน ต่อสุขภาพกายสุขภาพใจเป็นสำคัญทีเดียว นอกจากนี้ก็มีอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยก็ทำให้มีเหตุการณ์เศร้าสลดใจเกิดขึ้นได้ไม่เว้นแต่ละวัน ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์เลยอ่าแล้วที่ไม่ขึ้นก็ยังมีอีกเยอะ ขอยกตัวอย่างอย่างข่าวที่ทำให้จิตใจห่อเหี่ยว กรณีเด็กชายอายุสิบขวบน้อยใจพ่อแม่ไม่รักผูกคอตัวเองตาย เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีกระโดดน้ำตาย ก็เพราะว่าตัวเองเป็นโรคร้ายพ่อก็เอาแต่เมาเหล้าไม่เหลียวแล เด็กผู้ชายคนหนึ่งสอบเข้าเรียนไม่ได้ดังใจหวังก็ฆ่าตัวตาย การจราจรติดขัดขับรถแซงกันคนขับรถคันหลังลงมาต่อยตีคนขับคันที่แซงเขาอ่าบางทีก็ปาดหน้ากันนิดเดียว เอาเรื่องกันมีเรื่องกัน ผลประโยชน์ขัดกันก็จ้างมือปืนประกบยิงตายคารถเก๋งราคาแพงหลายราย คนขับรถบรรทุกกินยาบ้าขับรถตะบึงแซงชนประสานงา มีคนตายคนเจ็บเป็นสิบสิบราย นักการเมืองก็แตกแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกด่าทอทะเลาะกันทั้งนอกทั้งในสภา ข้าราชการก็รังแกกันเอง ข้าราชการยิงตัวตายเพราะโรคเครียดเพราะหนี้สินนะ และคดีหนึ่งที่หลายคนสะเทือนใจสะเทือนขวัญก็คือแม่อายุสิบเก้า ฆ่าลูกสาวอายุขวบเศษเสร็จแล้วเอาซุกไว้ในตู้เย็นนะ ท่านผู้ฟังสาเหตุของการคิดสั้นๆฆ่ากันตาย หวังหนีโลกประชดโลกแต่ละรายนั้น ตอบกันสั้นๆว่ากรรมคำเดียว กรรมจากการทำปาณาติบาตฆ่ากันไปฆ่ากันมาตามชดใช้กันไปอย่างนี้มานานจนถึงตายก่อนอายุไข อย่างเด็กอายุสิบขวบนั้นไม่น่าเลยความน้อยใจทำให้คิดสั้นๆผูกคอตายประชด ก็เพราะว่าในอดีตนะเธอเคยทำร้ายคนเขาแบบนี้มาก่อนยุยงใส่ร้ายให้คนอื่นเขาได้ทุกข์สุดจะทนจนต้องฆ่าตัวเองตาย กรรมอันนี้แหละก็ทำให้หนูน้อยคนนั้นกระทำการกิริยา ตามกฎของกรรมทั้งๆที่ไม่น่าจะเป็นไปได้อายุแค่สิบขวบเท่านั้นผูกคอตาย ส่วนเรื่องฆ่าแช่ตู้เย็นนั้นหลายคนสงสัยว่าทำไมแม่ถึงฆ่าลูกที่น่ารักและไร้เดียงสาได้ลงคอ แถมเก็บลูกหมกไว้ในตู้เย็นตั้งหลายวัน ตัวเองก็อยู่ในบ้านอดข้าวแต่ไม่อดน้ำเพราะว่ากินเหล้าแทนเอออยู่ได้ยังไงกัน ก็ตอบแบบธรรมะว่าเป็นกฎแห่งกรรมอีกเหมือนเคย กรรมปานาของเด็กน้อยจึงอายุสั้นพลันตายชาติก่อนเธอคงทำบาปไว้มากเป็นอนันตริยกรรมต้องชดใช้ต้นทุนกรรมในนรกไปแล้ว พอเกิดมาเป็นคนในชาตินี้ก็เกิดในครอบครัวที่ไม่ปรองดองกันมีการทะเลาะเบาะแว้งระหองระแหง เป็นมิจฉาทิฐิก็เลยไม่มีใครช่วยเธอได้ ด้วยเหตุนี้ผู้เป็นแม่ที่ให้กำเนิดเธอเองก็เลยทำร้ายเธอจนตายได้ แม้โดยไม่ตั้งใจก็ตามแถมเอาใส่ไว้ในตู้เย็นอีกต่างหากน่าเวทนาแท้ ตัวแม่เด็กเองหน้าตาสะสวย อาศัยว่าตอนเกิดมานะอานิสงส์ของการที่เธอเคยมีศีลห้าครบถ้วนให้ผลก็เลยมีหน้าตาสะสวยตามสมัยนิยม แต่กฎของกรรมเก่าซึ่งเธอมีอยู่มากมายจึงมีอันเป็นไปต่างๆนานา บังเกิดโทสะความโกรธความน้อยใจหงุดหงิดงุนง่านเป็นเหตุใหญ่ ถึงกับขาดสติสัมปชัญญะรู้ผิดรู้ชอบ อาศัยน้ำเมามอมเมาตัวเองก็ทำให้ต้องสูญเสียลูก เกิดเหตุสะเทือนใจประชาชนเสียอนาคตเพราะขาดสติตัวเดียวนี้เอง ถ้าหากว่าเธอตายไปจริงๆตอนนั้นแรงอาฆาตตามที่เธอเขียนบันทึกไว้เนี่ย จะทำให้จิตใจเธอเศร้าหมองตามจองล้างจองผลาญกันไม่สิ้นสุดแล้วก็สุดท้ายจะสู่ทุคติคือนรกยิ่งเป็นทุกข์หนักกว่าเก่า คนเราตายแล้วก็ต่างคนต่างไปลูกสาวตายก็ไปตามทางของเธอ ต่างคนต่างมีหนทางของตนเองแล้วแต่บุญหรือกรรม แม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุตายหมู่คนที่ตายพร้อมกันนี่ต่างก็มีทางไปของตัวเองไม่ได้รวมกลุ่มวิญญาณกันไป กรณีแม่อายุสิบเก้านี่ยังโชคดีที่ไม่ตายตอนนั้น เพราะว่าจิตเศร้าหมองหนักมากเครียดแค้นสามีโมโหญาติโกโหติกา กังวลถึงลูกอีกคนจิตใจก็ดำมืดมิด ถ้าตายไปตอนนั้นจะลำบากมากบาปเก่าๆที่ยังใช้เขาไม่หมดมันตามมาฉุดกระชากลากถูลงนรกแน่ๆน่าหวาดเสียวแท้ๆแต่ขณะนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ก็น่าจะใช้ชีวิตตอนที่เหลือนี้ ขณะที่หมอรักษากาย ใช้ธรรมะมารักษาใจตัวเองบ้างเพื่อบรรเทากฎของกรรมแม้ว่าจะแสนยากก็ต้องทำหน้าทำที่ว่าแสนยากนี่ก็เพราะต่อไปความรู้สึกผิดจะหลอนใจ สังคมจะไม่ยอมรับแล้วก็หวาดระแวงในตัวเธอความทุกข์เก่าและทุกข์ใหม่ก็เบียดเบียนคดีความอาญาแผ่นดินอีกก็ล้วนแต่ทุกข์ใหญ่ๆทั้งนั้น เมื่อจิตใจคนทนรับไม่ไหวก็จะกลายเป็นโรคประสาทโรคจิตโรคเครียดนะ ท่านสาธุชนที่เคารพแม้ว่าคนเราต้องทุกข์ต้องเป็นโรคเครียดต้องถูกกระทบกระทั่งเพราะอาศัยกฎ ของกรรมดั้งเดิมก็ตามคือกรรมเก่า ถ้าเรารู้จักระงับยับยั้งใจไม่ให้อารมณ์มาเป็นใหญ่เหนือเหตุผลจนขาดสติได้ เราก็จะไม่ทุกข์มากนักและถ้ารู้จักทำใจเป็น ก็จะทุกข์น้อยหรือว่าไม่ทุกข์เลยก็ได้การทำใจเป็นนี่ทำยังไงครับ การทำใจเป็นคือต้องยอมรับความจริงของโลกและเข้าใจในสภาวะของโลกและคนให้ได้ก่อน แล้วรู้จักปล่อยวางช่างมัน ความจริงอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็คือโลกนี้เต็มไปด้วยอาการของความทุกข์ การเกิดก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ การทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นทุกข์ การทรงตัวอยู่ในโลกก็ทุกข์ การพลัดพรากจากของรักก็เป็นทุกข์ การไม่สมหวังในสิ่งปรารถนาก็ทุกข์หิวก็ทุกข์ป่วยก็ทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ เมื่อรู้ความจริง ในพุทธดำรัสนี้แล้วก็ต้องตีความให้เข้าใจจริงๆว่าทุกข์ยังไง แจกแจงให้ตัวเองเข้าใจถ่องแท้ซะก่อน เมื่อเข้าใจแล้วว่าโลกนี้มันเป็นทุกข์ ต่อไปก็ต้องหาทางพ้นทุกข์ด้วยการ ปล่อยวางไม่ยึดถือโลกเป็นสรณะ ถ้าเรายึดถือสิ่งที่เป็นทุกข์และเหตุแห่งทุกข์เป็นที่พึ่งนี่เราก็ต้องทุกข์กันไม่รู้จบ เราไม่อยากทุกข์ก็ต้องปล่อยปล่อยวางวางตัวกูของกูเสียบ้าง อะไรอะไรมันก็ไม่ใช่ของเราของทุกอย่างในโลกไม่ใช่ของเรา กายของเรามันก็ไม่ใช่ของเรามันเป็นเหมือนบ้านเหมือนกับหุ่นที่เราอาศัยชั่วคราว อีกหน่อยมันก็แก่ก็ใช้การไม่ได้เราก็ต้องทิ้งเอาไว้ในโลกคืนเจ้าของเดิมคือโลกเขาไป ตัวเราแท้ๆนะมีอยู่อ่าคือจิตวิญญาณต้องออกไปหาที่อยู่ที่เกิดใหม่อีก มันเหมือนกับหอยฝากตัวที่เป็นหอยชนิดหนึ่งคลานออกจากเปลือกหอยนี้ไปอาศัยอยู่ในเปลือกหอยอื่นเรื่อยๆไปนั่นแหละนะ ต่างกันแต่ว่าตัวเราจะไปไหนที่ต้องอาศัยพลังจากบุญหรือว่ากรรมเป็นเครื่องผลักดันเท่านั้น ที่บอกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเพราะเราบังคับธรรมชาติของมันไม่ได้เลย มันจะแก่ขึ้นแก่ลงก็ตามสภาพ จะเอาโคลนประเทศไหนในโลกมาพอกเอายาวิเศษชนิดไหนมากินมารักษามันก็ต้องป่วยต้องแก่อยู่ดีแล้วเสร็จแล้วก็ต้องตายในที่สุด เราไม่ต้องทำอะไรมันถึงเวลาก็ตายเองโดยไม่รู้ตัว ถ้าหากว่ามันเป็นของเราเราต้องบังคับควบคุมมันได้ไม่ให้มันแก่ไม่ให้มันป่วยให้มันสวยงามตามแบบนางงามเนี่ยต้องเป็นบัญชาของเราได้ใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่ เราต้องเข้าใจว่าที่เกิดมาในโลกนี้เป็นคนนั้นคนหนึ่งก็แปลว่ายุ่งแล้วถ้าเรียกตัวเองตามภาษาแขกว่าปุถุชน ก็แปลว่าคนมีกิเลสหนา แต่ละคนมีเงากรรมติดตามมาด้วยจะต้องชดใช้เขา แล้วกรรมมาจากไหน ก็มาจากผลของการกระทำของเราอีกนั่นเองจากชาติก่อนๆโน้นไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติที่เราได้ทำเอาไว้เอง ทั้งดีทั้งชั่วทั้งนั้น กรรมดีก็ทำให้เราเป็นสุขกรรมชั่วก็ทำให้เราเป็นทุกข์เดือดร้อนสับสนวุ่นวายสารพัดปัญหา เมื่อเราเกิดมาเป็นคนอยู่ในวงสังคมของคน เราก็ต้องทำใจกันแล้วว่ามันจะต้องยุ่งแน่ ต้องหาทางแก้ปัญหากันไปทีละขั้นทีละตอน ผู้ที่เคยมีธรรมะมีธาตุธรรมะเป็นทุนเดิม ก็ได้อาศัยทานศีลภาวนาเป็นกำลังหนุนหนีทุกข์ได้บ้างไม่ได้บ้าง ตามกำลังใจ แต่จะไม่มีการคิดสั้น จึงได้กำไรกว่าผู้ที่ขาดธาตุธรรมที่ทำอะไรตามอารมณ์กิเลส ตัวเราคนเดียวก็วุ่นวายเป็นทุกข์แบบตัวคนเดียว แต่เมื่อมีสามีภรรยามีลูกเต้ามาด้วยก็ทุกข์เพิ่มทวีคูณอีก เรามีวิธีทำให้ไม่ทุกข์กายทุกข์ใจได้อยู่นะ ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ใช่ของเราเลย เราก็ไม่ควรจะยึดถือตัวคนอื่นเขาว่าเป็นของเรา เรามีครอบครัวก็ทำตัวตามหน้าที่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกตามบทบาทเหมือนการเล่นละครในโทรทัศน์นะ จะเป็นชีวิตจริงหรือว่าละครก็ล้วนเป็นมายาทั้งนั้น เมื่อเกิดการบกพร่องในบทบาทของแต่ละตัวละคร บางคนบางตัวไม่เล่นตามบทบาทก็มีปัญหาการขัดแย้งก็เกิดขึ้น ถ้าเรายึดมากถือมากปัญหามันก็มาก ว่าจะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ และทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมไม่อย่างโน้นล่ะ ล้วนเป็นการคาดหวังไว้เมื่อไม่ได้ดังหวังแล้วก็ทุกข์เครียดหาทางออกผิดบ้างถูกบ้าง ในโลกนี้ไม่มีใครสมหวังทุกอย่าง ไม่มีใครเป็นสุขจริงอย่างที่เขาแสดง บทบาทให้เราเห็นหรอก บอกแล้วว่าชีวิตคือละครโลกนี้เป็นโรงละครโรงใหญ่อ่าเป็นโรงละครขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดย่อยขนาดเล็กทั่วไป แล้วก็ไม่ได้จบลงอย่างมีความสุขหรือว่า happy ending เสมอไป ทีนี้เมื่อละครบางตัวในโรงของเราเขาเกเรไม่เล่นตามบทบาทที่ควรจะเป็นเราบังคับเขาไม่ได้ต้องปล่อยไปตามเพลงเพราะเขาชอบของเขาอย่างนั้น เขาเป็นมานานก่อนที่จะมาพบกับเราถ้าเราคิดจะแก้ไขบังคับให้เขาเล่นตามบทเราก็ทุกข์เองเพราะเราก็คือเราเขาก็คือเขา คนแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน ชีวิตเขาก็เป็นของเขาชีวิตเราก็เป็นของเรา เราจะเลือกเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์ดีล่ะ ก็เคยย้ำเสมอว่าต่างคนต่างตายแล้วต่างคนต่างไปตามบุญและกรรม โอกาสเกิดเป็นคนพบกันอีกนั้นแสนยาก ตายเป็นผีเหมือนกันก็ยังไม่มีโอกาสเจอกันเลยก็มี เราน่าจะใช้ชีวิตของเราสะสมบุญใหม่ไว้เพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตภายภาคหน้าจะได้ไม่ลำบากไม่ต้องทุกข์ยากทุกข์กายทุกข์ใจอีกเหมือนปัจจุบัน ให้จิตสบายซะก่อนตาย เราก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้เช่นไปสวรรค์ไปเป็นพรหมหรือว่าเข้านิพพาน มีคนถามว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรตอบแบบง่ายๆเกิดมาเพื่อใช้กรรม สำหรับบางคนที่ทุกข์มากเพราะว่าเขาทำไว้เยอะแล้วก็เกิดมาสร้างบุญเพิ่มสำหรับคนที่ใฝ่ใจในทานศีลภาวนาในธรรมะ ก็เพื่อความหลุดพ้นตามนัยยะของพระศาสนาของพระพุทธเจ้า มีคนบางคนมักจะล้อเล่นกันว่าเกิดมาเพื่อพิสูจน์ทุกข์ ให้แน่ใจว่าโลกนี้มันเป็นทุกข์ยังไงจะได้เบื่อโลกเบื่อการเกิดแล้วก็ไปนิพพานโน่นเลยทีเดียว ทีนี้พูดถึงการใช้หนี้ท่านสาธุชน เราเป็นหนี้เขาเราต้องใช้เขาเราก็ต้องทำใจดีๆด้วย เหมือนกับเรายืมเงินเขามาตอนที่เขามาทวงคืนเราก็ต้องให้เขาด้วยอัธยาศัยดี ไม่ด่าทอเจ้าหนี้ให้หมางใจกันอีก ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อเราทุกข์เพราะกรรมเก่าแค่เศษเศษมันตามมาเรียกให้ใช้ เราก็ต้องทำใจสบายๆคิดว่าเรียกใช้แค่นี้เองเออพอไหว ชีวิตยังอยู่นี่ ต้องดิ้นรนขวนขวายในความดี หาทุนบุญมาเพิ่มอีกไม่ควรโอดครวญพิลาปร่ำไห้เพราะร้องยังไงทุกข์มันก็ไม่หมด ต้องทำใจใช้ธรรมะมาเยียวยาทำความคิดให้ตรงตามคำสอนอย่างนี้เป็นการได้ธรรมะจากประสบการณ์จริงเลยทีเดียว การสร้างบุญใหม่นี่สำคัญมากบางคนที่เราเห็นว่าเขาสุขสบายร่ำรวยแต่ว่าหลงระเริงในโลกีสุข ทำบุญก็แค่ประเภทเอาหน้าเบียดเบียนคนอื่นศีลไม่ครบเป็นต้น เขาเรียกว่ากินบุญเก่าหรือว่ากินของเก่าอ่าหมดเมื่อไหร่คือหมดบุญทีนี้ลำบาก บุญก็เหมือนกับทรัพย์อื่นๆถ้าใช้อย่างเดียวไม่รู้จักแสวงหามาเพิ่มมันก็หมดไปได้เหมือนกัน ดังนั้นผู้ที่หวังความสุขจริงจึงสร้างบุญใหม่เพื่อหนีบาปหนีทุกข์ ยิ่งทุกข์ยิ่งเผชิญความลำบากจึงยิ่งสร้างกุศลในทาน ศีลและการปฏิบัติพระกรรมฐานซึ่งเป็นปณิธานของบุคคลประเภทที่ไม่ยอมอ่อนข้อต่อแรงกรรมและอุปสรรค การเกิดเป็นคนนั้นแสนยากท่านสาธุชนทั้งหลาย กว่าแต่ละชีวิตจะได้โอกาสเกิดมาในโลกนี้ เพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ได้โอกาสดีเกิดเป็นคน ส่วนใหญ่แล้วมักจะลงนรกแล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเกิดมาแล้วก็ควรจะอดทนต่อสู้กับความทุกข์แม้จะต้องทนอดบ้าง พยายามรักษากำลังใจไว้ คนที่ทุกข์ยากยิ่งกว่าเรายังมีอีกเยอะ อะไรอะไรก็พยายามกัดฟันช่างมันเอาไว้บ้าง แล้วก็อย่าคิดว่าเราคนเดียวที่มีความทุกข์คนอื่นเขาก็ทุกข์เหมือนกับเราอาจจะหนักกว่าเราก็มี แต่เขาไม่โอดโอยโวยวายให้เรารู้เราเห็นเท่านั้นเอง การฆ่าตัวเองตายการทำร้ายคนอื่นฆ่าคนอื่นเขาเมื่อเราผิดหวัง จะเป็นการประชดหรือว่าเอาจริงก็ตามเป็นเรื่องของความโง่ที่คิดว่าความตายสามารถยุติความทุกข์ได้ ความตายไม่ใช่จุดจบของทุกอย่างเพราะตายแล้วมันไม่สูญตัวเรายังอยู่ วิญญาณเรายังอยู่เราทำให้ร่างกายมันใช้การไม่ได้เท่านั้นเอง เมื่อจิตมันออกจากกายนี้มีหวังลงนรกง่ายมากเพราะความเศร้าหมองข้องใจนี่จะผลักดันให้เป็นไป ถึงตอนนั้นจะทุกข์ทรมานนานแสนนานนักหนากว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ทีนี้ถามว่าสภาพนรกน่ะเป็นอย่างไร ลักษณะทั่วๆไปของนรกทุกขุมทั้งขุมน้อยขุมใหญ่จะมีเครื่อง ลงทัณฑ์ทรมานลงโทษตามลักษณะของบาปแต่ละคน มีไฟที่ไร้เปลวร้อนแรงเผาผลาญทั้งหกทิศพุ่งเข้าหาตัวสัตว์นรก มีความเจ็บปวดทรมานมีเสียงร้องโอดโอย แต่มีอยู่สองขุมใหญ่เท่านั้นที่เงียบสงัดคืออเวจีมหานรกกับโลกันนรก เพราะว่ามันเจ็บปวดมากถูกทรมานจนหมดโอกาสส่งเสียงคร่ำครวญ ทุกคนเกิดมาต้องตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ยิ่งคนสมัยนี้นะอายุสั้นกว่ายุคก่อนไม่กี่สิบปีก็ตายหมดด้วยอุบัติเหตุบ้างด้วยโรคภัยไข้เจ็บบ้าง แม้เราไม่ลงมือ ทำอันตรายเขาหรือเราก็ต้องตายเองอยู่แล้ว การทำลายชีวิตเป็นบาปจะเป็นชีวิตเราชีวิตเขาก็เถอะ เรื่องอะไรจะไปก่อกรรมเวรซ้ำให้เป็นบาปแก่ตัวอีก ติดค้างหนี้ใดเขาไว้จากการละเมิดศีลห้าข้อก็ชดใช้เข้าไปเถอะกัดฟันใช้มันไป แล้วก็ทำใจยึดแนวกุศลเอาไว้เพื่อจะหนีหนี้อื่นที่ตามเรายังไม่ทัน ทานคือการให้อ่าศีลห้าก็รักษาสมัยแล้วมองทุกอย่างให้เป็นธรรมะ เวลามีอะไรเกิดขึ้นก็พุทโธบ้างช่างมันบ้าง ถ้าทำอย่างนี้เราจะไม่เป็นโรคเครียดโรคประสาทเราจะมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์จะได้ทำหน้าที่ตามบทบาทของตนจนกว่าจะจบตอน สรุปสาระการแก้โรคเครียดก็คือจงมองทุกอย่างให้เป็นธรรมดา พยายามมองโลกมองทุกอย่างในแง่ดีถ้ามีความเครียดก็ใช้เสียงเพลงเข้าช่วยบ้างหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ หางานหาการทำทำใจช่างมันไว้บ่อยๆรู้จักให้อภัยแก่ตัวเองและคนอื่นรู้จักหน้าที่ของตัว ประการสำคัญควรรู้จัก จับลมหายใจตนเองเข้าออกและพุทโธไว้ เพราะว่าเป็นยาธรรมะรักษาโรคเครียดได้ชะงัดจริงๆขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีสุขนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสพ้นภัยจากโรคเครียดโดยทั่วกันครับ อาจารย์หมิงหวินนี่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่เมืองจีนนะครับภูเขาจงหนันซัน ปฏิบัติมาสามสิบกว่าปีแล้วท่านเป็นคนมีอารมณ์เย็นเรียบง่ายยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ไม่เพียงแต่ใช้ความเพียรเพื่อจะค้นหาโมกขธรรมความหลุดพ้นเท่านั้น ท่านยังชอบต้นไม้ดอกไม้ โดยเฉพาะพวกกล้วยไม้นี่ท่านชอบมากเป็นพิเศษเลยไม่ว่าหน้าวัดหลังวัดเนี่ยปลูกชำต้นกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆมากมาย กล้วยไม้เหล่านี้ก็มาจากที่ต่างๆหลายแห่งด้วยกัน ล้วนแล้วแต่อาจารย์ได้สะสมมาเป็นเวลานานปีจนดูเต็มไปหมด หลังจากท่านฉันอาหารเสร็จแล้วหรือว่าบรรยายธรรมจบท่านก็จะเดินไปชมกล้วยไม้ที่ตัวรักอยู่เสมอ ใครๆก็ชอบพูดกันว่ากล้วยไม้น่ะคือชีวิตของอาจารย์ วันนั้นพระอาจารย์หวินมีธุระจะต้องออกจากวัดไปข้างนอก ก่อนไปท่านก็ไม่ลืมจะสั่งลูกศิษย์ให้ช่วยดูแลกล้วยไม้ด้วย ลูกศิษย์ก็มีความยินดีที่จะปฏิบัติรับใช้ท่านอยู่แล้วล่ะ แล้วก็เช้าวันนั้นหลังจากที่อาจารย์ออกจากวัดไปแล้วลูกศิษย์ก็จัดแจงรดน้ำให้แต่ละกระถางกระถาง จนกระทั่งถึงกระถางที่อาจารย์รักที่สุดอ่ะมีชื่อว่าสุภาพบุรุษอ่าสุภาพบุรุษอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี มา เดี๋ยวสุภาพบุรุษจะ ร่วงลงมาซะ เสร็จแล้ว องค์ที่มา รดน้ำเนี่ยเกือบครึ่งวันเข้าไปแล้วเพราะท่านทำมาตั้งแต่เช้า กล้วยไม้มันเยอะ ก็เมื่อย เมื่อยล้า ยิ่งระวังมากมือไม้ก็ยิ่งไม่อยู่ในความบังคับบัญชา ปรากฏว่าพวยรดน้ำหลุดมือหล่นกระแทกลงไปที่กระถางกล้วยไม้ สุภาพบุรุษลงไปกองอยู่กับพื้นดินนั่น ลูกศิษย์นี่ตกใจกลัวจนหน้าซีดเลยนั่งทอดถอนใจอยู่ตรงนั้นไม่รู้จะทำยังไงดีดอกไปทางต้นไปทางในใจก็คิดว่าโอ้ตายแล้วเดี๋ยวอาจารย์กลับมาเจอแบบนี้ตายเราตายอ่ะ ยิ่งคิดยิ่งใจคอไม่ดี พอตอนบ่ายอาจารย์หวินกลับมา ก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยไม้จนหมดอ่า ท่านก็บอกว่า ฉันปลูกกล้วยไม้เนี่ย ก็เพื่อที่จะทำให้มีอารมณ์เย็นและหนักแน่น แล้วก็ต้องการจะ ตกแต่งสถานที่ให้สภาพแวดล้อมของวัดมันดูสวยงามขึ้น ด้วยความสวยความงามของดอกไม้กล้วยไม้ ไม่ใช่ปลูกเพื่อจะเกิดความโกรธนะอ่า ไม่ใช่ปลูกแล้ว อะไรมาแตะต้องไม่ได้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนอย่าไปยึดถือในสิ่งที่ตัวรัก จนอะไรมาแตะต้องไม่ได้นั่นไม่ใช่นิสัยของผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น ลูกศิษย์ได้ฟังคำพูดของอาจารย์แล้วเบาใจโล่งอกยังก็ยกเอาของที่หนักที่ทับหัวไว้ออกไปอย่างนั้น ลูกศิษย์ก็รู้สึกเคารพยำเกรงพระอาจารย์มากขึ้นหลายเท่าและนับตั้งแต่นั้นมาก็ตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ